สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องสวนลุงบัญชา อยู่นะครับ หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปนานนะฮะ เพราะว่า เรากำลังมัวยุ่งอยู่กับ แปลงใหม่นะครับสวนแปลงใหม่นะ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านสุขสมบูรณ์ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็จะ ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสาน โดยปลูก ไม้ผลหลากหลายนะครับ คือเหตุผลที่ แปลงนี้ต้อง ปลูกเป็นไม้ผลผสมผสานก็เพราะว่า แปลงนี้ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ในที่ดินนะครับ แปลงนี้เป็นแปลง ที่ดินที่ เป็นที่ดินภวท.5 ก็คือ มีแค่หลักฐานการ เสียภาษีเท่านั้น นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะนำ ที่ดิน ทวท.5 ไปปลูกเป็นสวนป่า มันก็จะยุ่งยากในขั้นตอนของการ ตัดไม้ เพราะว่าเราจะ รับรองต้นไม้ไม่ได้ เพราะว่าตามกฎหมายป่าไม้ นะ ซึ่งวางหลักไว้ว่าต้นไม้ที่เกิดอยู่ในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ ต้นไม้นั้นเป็น ของเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน คำว่าผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน นะ ก็คือที่ดินที่จะมีกรรมสิทธิ์ได้มันมีเฉพาะ โฉนดเท่านั้น แม้ว่านส.3ก็เป็นเพียงสิทธิครอบครองเท่านั้น นะฮะ ฉะนั้นแล้ว การปลูกสวนป่าปลูกไม้ป่า ถ้า ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน อันนั้นไม่มีปัญหาเวลาเราตัดไม้ เราจะสามารถรับรองต้นไม้ได้ นะฮะ หรือ ถ้าเป็นที่ดินที่มีนสเป็นนส3ก นะ ก็ จะสามารถที่จะรับรองไม้ได้นะครับก็อาจจะมีการอนุโลมอารมณ์อร่วยกันได้สำหรับที่ดินนส3ก นะครับส่วนนส3อันนั้นก็ ถ้าเป็นที่ดินที่ติดเป็นที่สาธารณะเป็นที่เขาหวงกันอันนั้นก็จะยุ่งยากเหมือนกันในการ รับรองต้นไม้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับใครที่มีที่ดินที่เป็นที่ดินภวท.5ก็ควรจะต้องศึกษาหาความรู้และก็ตัดสินใจดีๆที่จะปลูกเป็นแปลงสวนป่า เพราะว่าหลายท่านปลูกไปแล้ว เมื่อต้นไม้มันโตท่านอยากจะตัดต้นไม้ขาย หรืออยากจะแปรรูป ต้นไม้ นะครับ มันก็จะอาจจะติดขัดปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายในการรับรองต้นไม้ เพราะว่าที่ดินภบท5ที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ป่าสงวน ต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็ ยุ่งยากในขั้นตอนการรับรองเนื้อไม้ และด้วยเหตุผลนี้ สวนลุงบัญชา แปลงใหม่แปลงที่สองนี้ก็เลยต้อง มาปลูกเป็นแปลง ผสมผสานทำเกษตรผสมผสานนะครับโดยจะมี ไม้ผลหลากหลายนะครับเช่นที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น กล้วยหอมทอง ปลูกเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นมังคุด นะฮะ แล้วก็จะมี ฝรั่งกิมจู นะครับ มีอยู่2แถวนะครับปลูกไว้ให้หลากหลายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนดังเช่นเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องปลูกให้หลากหลายนะครับ ไม่ปลูกชนิดเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง นะฮะ หลากหลายแล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องอยู่ฝั่ง ตรงชายแดน ตรงตะเข็บชายแดนนะครับ สำหรับช่วงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะฮะ ฤดูแล้งฤดูหนาวแล้วเราก็ทำการ ห่มฟางให้กับต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ชาวบ้านเกี่ยวข้าวนะ เราก็จะมี วัสดุ คลุมดินอยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง หาได้ฟรีๆตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนา นั่นก็คือฟางนะครับ เราก็เอาฟางนั้น มาห่มดิน ไว้ให้กับต้นไม้นะครับเพื่อ ให้เกิดความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะฮะ นะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่กับ ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ ตัดหญ้านะครับช่วงนี้ก็ ต้นไม้ก็ปลูกเกือบเสร็จแล้วนะฮะ ก็คือรอปลูกในต้นฝน หน้าอีกสำหรับต้นที่ตายแล้วต้นที่ตาย เราก็จะปลูกซ่อมแซม ใน ต้นฝนฤดูฝน ถัดไปนะฮะ นี่ก็คือ น้ำ มะพร้าวน้ำหอม น้ำพร้าวน้ำหอม สั่งตรงมาจาก ดำเนินนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามาอยู่อีสานมาอยู่อุดรแล้วมันจะเป็น มะพร้าวน้ำหอมอะไรนะฮะ นี่ก็คือ ฝรั่งกิมจูนะครับปลูกไว้20ต้นนะครับ มีอย่างละ10-20ต้นนะฮะ นี่เริ่มออกผลแล้วนะฮะอันนี้ไม่กี่เดือนเพิ่งปลูกเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่เอาลูกเอาผลนะครับก็คือให้มันเลี้ยงต้นมันก่อนนะฮะ ส่วนมันอยากออกมาก็ปล่อยมันไปนะครับธรรมชาติของเขานะฮะ เราก็ ปล่อยไว้เพื่อทดลองเพื่อดูความเจริญเติบโตของมันนะครับ นะฮะ ก็จะมีอย่างละ10-20 ต้นนะครับ อันนี้ก็คือ เงาะโรงเรียนนะฮะ อันนี้ก็ขนุนเพาะเมล็ดนะฮะ ขนุนเพาะเมล็ดมันก็ดี ข้อดีของมันก็คือ มันทนความแห้งแล้งนะครับ มันทน นะครับ ทนต่อสภาพพื้นดินทนต่อความแห้งแล้งนะฮะ ไม่เหมือนพวก ทาบกิ่ง เสียบยอดมาอันนั้นนะ ปลูกแล้วตายนะครับ ผมปลูก เป็น10 ต้นนะครับ ตายเกือบจะหมดแล้ว เหลืออยู่2 ต้นไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับขนุน ปลูก ไม่ง่ายนะครับขนุนนะครับส่วนต้นนี้มัน น่าจะรอดนะครับ มัน ปลูกด้วยการเพาะเมล็ด ข้อเสียของ ขนุนเพาะเมล็ดก็คือมันจะกลายพันธุ์นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ กลายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจุดประสงค์ของเรานั้นต้องการที่จะ เอาผลอ่อนของขนุนนะฮะ เราไม่ต้องการที่จะเอาผลแก่ผลสุกของมันนะครับ เราต้องการที่จะ ทำผลอ่อนนะฮะ ก็เลย ใช้เป็น เพาะเมล็ดนะครับ แต่ว่ามันจะกลายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่จะปลูก เอาผลเอาหมากเอาผลสำหรับขายผลสุกนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนขายผลอ่อนก็ไม่มีปัญหานะฮะ นะครับ แปลงนี้ก็3 ไร่นะครับ ซื้อใหม่นะครับ ซื้อ เมื่อ ต้นปีที่แล้วนะครับ ก็มาพัฒนานะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ไปแปลงสวนป่านะครับ ที่หนองหานนะครับ แปลงนั้น มันมีโฉนดครับ ก็เลยต้องปลูกเป็นแปลงสวนป่า แต่ตอนนี้ก็ อยู่ที่แปลงไม้ผลผสมผสาน อยู่ที่แปลงเกษตรผสมผสานมากกว่าที่จะอยู่ที่ แปลง สวนป่านะครับ โอเคครับท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่จะ กำลังคิดจะปลูกต้นไม้นะครับไม้เศรษฐกิจไม้ป่านะฮะ ท่านต้องดูก่อนว่าที่ดินของท่านนั้นมีเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรนะฮะ ถ้าเป็นโฉนดที่ดินเป็นนส.3 ก อันนี้ก็ท่านก็สามารถปลูกได้นะครับนะ ส่วน ที่ดินที่เป็นภวท.5ที่ป่าสงวน ที่นส.3ธรรมดานี่นะก็ โปรดใช้ความระมัดระวังในการปลูกนะครับ ปลูกแล้ว มันจะรับรองเนื้อไม้ไม่ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังมาแต่โดยดี สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะอำลาพาจากเพียงเท่านี้ จะเจอกันต่อ ไปในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังมาแต่โดยดี ขอบคุณและสวัสดีครับผม